เราหลงเข้าไปในป่า แล้วเราไม่มีความรู้ เราไม่เคยอยู่ในป่า เราเป็นคนเมือง เราเห็นผลไม้สวยๆแล้วเก็บมากิน แต่มันมีพิษตายได้ และในความเป็นจริงก็มีคนเสียชีวิตอยู่ในป่า เพราะไม่รู้ คนเมืองไปอยู่ในป่า เช่นเช่นเรื่องเดียวกัน เราเป็นคนที่รู้สึกกับตัวเองตลอดว่าเราไม่ประสบความสำเร็จ เราไม่เก่ง เราไม่ดี เราไม่เท่าคนอื่น ความรู้สึกที่เป็นปมด้อยนั้นน่ะ มันเป็นพิษในตัวมันเอง ไม่ต้องไปหยิบผลไม้พิษมากินน่ะ แค่ความรู้สึกว่าเราด้อยกว่าคนอื่น เราไม่ดีกว่าคนอื่น มันเป็นพิษในตัวมันเองอยู่แล้ว คุณสร้างสารแห่งความทุกข์เกิดขึ้น แล้วไปกระตุ้นฮอร์โมน ทำให้ร่างกายของเราผลิตสารที่เป็นพิษ ทำให้ร่างกายเราเจ็บป่วย เป็นโรคเรื้อรัง มันไม่ได้มาจากสิ่งที่เรากินเสมอไป ความคิดที่ทำให้เราชอบอาหารแบบนี้ กินแบบนี้ ทำแบบนี้ มันเกิดจากความคิดที่เป็นพิษ ร่างกายเราก็เลยแสดงออกถึงความคิดที่เป็นพิษก็คืออาการเจ็บไข้ได้ป่วย วันนี้เราสามารถเข้าไปเยียวยาในระดับจิตนะครับ หลังจาก วี ไอ พี สอง มาเนี่ย โอ้ องค์ความรู้แบบระเบิดระเบ้อมาก เป็นความรู้มือหนึ่ง เป็นความรู้มือหนึ่ง เป็นความรู้สดใหม่ เป็นความรู้ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน และเป็นความรู้ที่คุณไม่สามารถที่จะให้ผมสอนให้ได้ด้วยการ อ่ะ โค้ชบอกมาซิว่าให้ทำยังไงถึงสำเร็จบอกไม่ได้ แต่สิ่งที่ผมบอกได้ คือวิธีการฝึก ที่จะทำให้จิตของคุณเชื่อมต่อ หลายคนในชุมชนของเรานะครับ ว้าวมาก เวลาปีปีครึ่ง บางคนไม่ถึงปี ชีวิตพลิกอย่างนี้เลย คนที่แบบพลิกอย่างนี้ได้เนี่ย คือคนที่หนึ่ง เขารู้ว่าเขาได้รับอะไร สอง ขอบคุณ สาม เป็นเรื่องของปัญญา ไม่ใช่แค่ตื่นเต้นดีใจมีความสุขแล้วก็จบจบกันไป แต่เขาสามารถเอาความรู้ที่เป็นนามธรรมที่เป็นความรู้สึกภายในนะ เข้าไปใช้กับชีวิตได้ จริงๆหลายท่านนะครับ บอกว่าหลังจากสัมมนา วี พี สอง เสร็จเนี่ย ทำยอดได้ขำๆยอดขายได้แค่ เก้าหมื่น กว่าบาท โห ผมก็นึกถึงพี่ท่านนี้ขึ้นมาเลย ตอนที่อยู่ในห้องสัมมนาเนี่ย แต่แกเล่นแบบหลักล้านเลย <laughs> เต้นระบำลำฟ้อนแล้วคุ้มมาก และหลายคนที่แสดงตัวตนออกมาในงานสัมมนา แม้กระทั่งในเวิร์กช็อปออนไลน์เนี่ย มันเร็วมาก มันเร็วมาก คือการแสดงตัวตน ไม่ต้องเหนียมอายนะครับ แม้แต่ออนไลน์เนี่ย เวลาเราพูดถึงความสำเร็จ เราพูดถึงเงิน คุณไม่เคยคิดบ้างเหรือว่าอะไรที่รองรับเงิน ทำไมในชีวิตคุณเงินมันมาแล้วก็หายไป ภาชนะที่จะรองรับเงินของเราคืออะไร ทำไมมันหมดไป ทำไมมันสูญเสียไป ภาชนะที่จะรองรับเงินจำนวนมาก ให้อยู่กับเราได้ ให้ดึงดูดได้ คือใจของเรา ลักษณะใจของเรา คุณลักษณะของใจของเราของจิตของเรา อาการของใจ การแสดงออกของจิต พฤติกรรม ความคิด คำพูด การกระทำต้องสอดคล้องกัน ซึ่งทั้งหมดเป็นผลการแสดงออกของจิต จิตเป็นยังไง ความคิด คำพูด การกระทำจะแสดงออกมาอย่างนั้น คนที่พูดหวาน ปากหวาน ที่เรียกว่าปากหวานก้นเปรี้ยว ข้างในนั่นแหละเป็นตัวสั่นสะเทือนที่แท้จริง ต้นกำเนิดมีปัญหา ปลายทางก็มีปัญหา เราอยากประสบความสำเร็จ อยากมีเงินล้านเนี่ย คุณต้องสร้างภาชนะ และภาชนะนั้นน่ะ มันจะเป็นทั้งแรงดึงดูด และเป็นทั้งตัวรัก ตัวรับ แล้วก็จ่ายออกไปนะครับ เรื่องของจิตมันเป็นแบบนี้